วันนี้เวลา 18:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพทรงเป็นประธานงานกาลาดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติ สสธวท รวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกรจารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินเบญจกตัญญุตาซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาสมาคมสตรีสัมพันธ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นิทรรศการ 24 ยอดกตัญญูผลงานสสธวท และองค์กรภาคีที่ร่วมกิจกรรม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยเริ่มด้วยการแสดงโหมโรง 8 เซียนถวายพระพรและการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทย 2 เรื่องในตำนานคติคุณธรรมของชาวจีน 24 ยอดกตัญญูคือกตัญญูเหนือยศศักดิ์ฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ชิมพระโอสถและหัวมู่หลานออกศึกแทนพ่อโดยนักแสดงกิตติมศักดิ์ผู้นำองค์กรและสมาชิกองค์กรภาคีเครือข่ายรวมทั้งการขับร้องเพลงโดยนักร้องกิตติมศักดิ์รายได้จากการจัดงานจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเพื่อเป็นทุนประเดิมในการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 2 แห่งบนถนนเจริญกรุงที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนสายมังกรเพื่อเป็นถาวรวัตถุเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงรวมทั้งกระตุ้นสังคมให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ต่อชาติบ้านเมืองและผู้มีพระคุณ การแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยเริ่มเป็นครั้งแรกในปี 2525 ในโอกาสพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะแสดงความกตัญญูต่อสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ณบริเวณวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชนายเกียรติและนางจันสมรวัฒนเวคินประธานโครงการพระบรมโพธิสมภารร่มเย็นเป็นสุขดำริให้มีการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรก โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงณโรงละครแห่งชาติและได้มีการจัดการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 42 ปี